ไม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะมาอัปเดตล่าสุดตอนนี้ก็เริ่มนะมุงหลังคาแล้วนะครับคุณผู้ชม
สว่าน
เร็วมากๆเลยนะฮะมาให้กำลังใจ นะด้วยการชมคลิปอย่างน้อย5 นาทีติดด่านให้ด้วยนะครับ
มายิงครับ
หลวงพ่อแล้วก็ถึงกับต้องถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยเลยนะฮะ
โอ้ยนั่นตัวยิงมาแล้วนะนั่นนะ
เออ
โอ้เอาตัวเบาๆมาให้ด้วยนะ
ตัวบอก
ผมมักได้กล่องนักๆผมมักกล่องใหญ่ๆนะ
ให้ยิงวางไว้
มานี่หน่อยครับ ลูกเลื่อนตัวนี้ถ้าจะไม้กาดมันจะได้ยิงเขา
อ้าว ตัวน้อยมายิงวะเพราะว่าตัวใหญ่น่ะนักถึงบ่เนี่ย ถ้ายิงสายความยิงนัก
โอ้ยตัวน้อยมันก็นั่นตัว
วัฒนธรรมไทยเนาะ นักหัวเนาะ
ไอ้ เสือเก็บภาพไว้หน่อยนะ ภาพในตำนาน ภาพหาดูยาก
เอา
เขียนหัวข้อด้วยภาพหาดูยาก
ลุงช่างตั้งชื่อคลิปแล้ว
เอาขยับเข้าไปหน่อย
ไม่รู้จะกลับไปไม่รู้จะกินน้ำมันงาดำหรือว่าจะกินอะไรก็ไม่รู้
โอเคป่ะ
นี่ครับ เอาใหญ่มันดึงดังเลยนะ
ลำไย
เอาให้ป้าเหยียบดิเจ้าเหยียบดิ
กินที่ลำไย
คุณบนนะเจ้าก็เหยียบยิงเลยนะ
บนทุระ
เออ
แขนเสื้อมาผูกไว้ความ
โอ้ยนักแมวเถอะ
เดี๋ยว เอาไปบ่ฮอดบัดนี้นะ โอ้ยเราจะแม่นเนาะ
เอาตัวไหนตัวไหน
เขาบนเขาสนใจว่าโยกไม่โยกหรอก
แต่ไม่ง่ายครับ
ไม่เท่ากันนี้ไหลแล้ว
อีกดึงอีก
นั่นแหละโอ้ย
โอเค แก้วเอามาติดเลยพี่บัดนี้ยิงแล้วเจ้าวันนี้นะ
เสือกแดงมาแล้ว เสือกแดงมามัด
อะ
เสือกแดงมามัด ไม่ไหล
เชือก
มาเสือก
มีไหลหรอ
ไหล
ไหลมามัดนะ
สีเดิมนี่จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ
การเสื้อแดงมัดข้างนู้นค่อยจับมัด
ประมาณสีเปลือกแมงทับนะฮะ
มัด
มัดไหลตัวนี้ได้ไหม
นี่เป็นเขียว เขียวตองนะฮะ
ไม่ เอาดีๆนะบ่มีทางแก้ตัวนะ
ไหลลง
พอแล้ว
คนเลยก็มีไว้อยู่คนเลย
เอาที่ไก่เขาชวนได้
พยายามจะพูดยวนจะเป็นเลย
เอาที่ไก่ชวน ไก่แล้วมาแล้วตัวนี้
เอาวันไก่ชั้นสองเนี่ยครับ
ไก่เลย
เนี่ยถึงให้ขยับมาตรงนี้แหละ
เดี๋ยวจะแป๊บ แป๊บครับ อ๋อมัดก่อน
เพิ่มขึ้นเร็วเร็ว
เร็วเร็วเออ
จะได้ไว้วะ
เดี๋ยวก่อนนะโอ้ขึ้น
ลุงเบิ้มมานี่เลย
ว่าจะง่ายมัน
มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
เดี๋ยว
มานี่มานี่
ไปไหน
ยกดิ
มันอยู่กลางไอ้เหี้ยไป
ไปเลยยกนี่ ยกนี่ขึ้นไป
ยกทางนู้นง่ายกว่าไปยก
ประวัติตัวใหญ่เยอะแยะ
คนละอย่างเด้อ นี่ โอ้ยตาย
นี่ไม่ต้องมัด
ตัวขยับเลยว่ะ
ดันไปชนเลยทีนี้
นะ อ๋อเออตีลังกาได้แล้ว แล้วแต่
200ไม่มี100 200 8แผ่นซื้อมา
100พออยู่แล้ว
ว่าไม่พอ เอาปิดร้านยัง
ปิดแล้ววันอาทิตย์
ยัง
ปิดวะ
ไทย
ไม่ปิด
ทางไทย
ทางไทยไม่ปิด
ใครมีขายอ่ะ ใครมี นะ
007 007 007
เอาสีแดงได้ไหมถ้าไม่พอสีแดงได้ไหม
กูกระแตก็ได้
เหมือนผมเนี่ย
โอ้ไปไกล
โอ้
วอมีสีแดงเอาไหม สีแดงอยู่บ้านนี้
มา
007ก็ปิดแล้ว
พี่อนุวัฒน์ เอา2 นิ้วครึ่ง
กูกระแตไม่ติด
นี่ไงไทยวัสดุนี่ไง
ไก่
ทางไทยนี่ไง
ทางไทยเปิดทุกวันลองถามดู
ไม่มีอันเนี้ยมันไม่มีแต่
ถ้าไม่มีไปดู
น็อตน่าจะมีแต่ว่าข้างในแจตรงไหนอ่ะ
รู้จักกันหรอ
ตะปูสีเขียวไม่พอ
ได้นู่นแหละเดี๋ยวผมพาไปก็ได้
ไปรถผม
เอา400นะครับ
โอ้ยใช้เงิน
โอ้ผมใช้เงินบ่ได้เลย
เอาเท่าไหร่
เอา300ตัว3ถุงอ่ะ
สองถุงไม่พอ
เอาสองถุงอ่ะถุงละ100ตัว เอา300ตัวก็3ถุงนี่
แผ่นหนึ่งไม่ต่ำกว่า50ตัวนะ
เขาไว้เพื่อข้างล่าง
เอาไว้ข้างล่าง
เดี๋ยวมันต้องมีอีกมันต้องทำต่ออีก
ทำตกทำตกอีก
เยอะ
ขั้นต่ำ9 9 8
ลุงเบิ้มมานับไปด้วยนะ
สองนิ้ว
เอายาวกว่านี้
เอายาวกว่านี้
ถ้าไม่มีก็ภูกระแตไกลนิดเดียว
ไปผมพาไป เดี๋ยวผมพาไปรู้จัก
ปัญญามันตั้งเนาะ
ตั้งเลยรู้จัก
เตียงมาครับเตียงแล้วก็ยิงไม่ถึงอีก
ปัจจุบันกลัวเหรอ
นะต้องใช้สังกะสีที่เป็น นะสีเขียวมุงหลังคาเนี่ยนะฮะทั้งหมด 8 แผ่นนะฮะ ฝั่งละ4แผ่นนะครับ
ไอ้ พี่เขากลัวไม้หักหาอะไรยันไม้ตรงกลางเขาหน่อย
เอาเลย
มันจะได้ไม่เด้ง
ไม่หัก
แกกลัว
ไม้นี่ปลูกเสกมากี่ปีแล้ว
เอาเหล็กอะไรมายันให้แกหน่อยแกจะได้ไม่หวาดเสียว
ไม้ปลูกเสกมากี่ปีแล้วเนี่ย
ไอ้ปี2518ยังวะ
ครับแบบนี้ทำหน้าปก
ปี6 67นี่จะปี
ให้กำลังใจนะครับโดยการรับชมคลิปติดด่าน กดไลค์นะฮะรวมถึงผลิตภัณฑ์ จากบริษัทมดโอมโฮมซับจำกัดโปรดีๆนะครับเดือนพฤษภาคมนะไม่ว่าจะเป็น กาแฟ คอลลาเจน สบู่ฮันนี่โซฟ ครีม เซรั่มและ ผลิตภัณฑ์กันแดดนะครับ
ตลับเมตรครับ
0927947526 นะครับ เป็นรูปเป็นร่างไวเหลือเกินสวยด้วยเนาะ ต้องยอมรับเลยนะว่า เป็นไปตามแผนนะครับเพราะเร็วมากนะครับ วันนี้ต้องเสร็จนะฮะ
เครื่องผ่าเครื่องอะไร
การทุกกบ
ถ้าผ่าสองร่อนครับจะได้ร่อนข้าง
โอเค
แต่ละคลิปเนี่ยเราได้เห็นถึงนะความเปลี่ยนแปลงนะไปอย่างรวดเร็วเนาะนะ ด้วยการชมคลิปอย่างน้อย 5 นาทีติดด่านให้ด้วยนะครับ